ตอนนี้เรากำลังจะมาประดิษฐ์ที่นึ่งข้าวเหนียว ตอนนี้เราก็ได้ ตัดเอาปลายกระสอบออกมาแล้วนะครับ นี่คือตัดออกมาแล้ว เรากำลังจะมาประดิษฐ์ที่นึ่งข้าวเหนียว กลางป่านะครับ กำลังคิดค้นหาวิธี ตอนนี้ก็ได้เตรียมไม้เหลาเหลาไม้แล้วก็ มีเชือกผูกทำเป็นเข็มด้าย เพื่อที่จะมาเย็บ ตรงนี้นะครับ เย็บร้อยให้ติดกัน ตรงนี้เราก็กำลัง ประดิษฐ์ที่เย็บกระสอบนะครับ เพื่อที่จะมาเป็น <coughs> แทนแทนผ้าขาว ห่อข้าวเหนียวนึ่งนะครับ ก็จะเย็บติดจน จนให้ได้สุดเพื่อที่จะได้เทข้าวเหนียวลง ลงตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะติด ก็จะไม่มีก้นโบแบบนี้ จะเป็นลักษณะนี้ก็จะเทข้าวเหนียวลงได้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศกลางป่านี่ไม่มีอุปกรณ์ ก็เลยตัดกระสอบที่ห่อมา ทำเป็นแทนผ้าขาวนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆ จะเป็นเทิบหิน นะครับ และในขยะและในขณะที่เย็บ กระสอบเพื่อที่จะเตรียมนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ แกงเห็ดไปด้วยนะครับ นี่คือเห็ดเก็บมาจากป่า ในป่าแถวๆนี้แหละครับ แกงเห็ดใส่บาตร อ่าแล้วก็แกงเห็ดไปด้วย พร้อมกับทำอุปกรณ์นึ่งข้าวเหนียวไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ นึ่งข้าวเหนียว แทนผ้าขาวนะครับก็ตัดออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา หุงข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวนะครับ โดยใช้บาตรนะครับ เราก็จะเทน้ำลงในบาตรเลยครับ ประมาณหนึ่งขัน อ่าหนึ่งขันนิดๆแล้วกันครับ อ่า แล้วเราก็จะ คือเราก็ได้ เตรียมเหลาไม้ไว้ ประมาณเท่านี้ครับแล้วก็เหลาไม้ไว้เพื่อที่จะมาทำ กากบาทหรือว่าที่วางนั่นเองครับ นี่ครับที่วาง นี่คือไม้ที่เราได้เหลาเตรียมไว้นะครับ เราก็จะมาจัดเรียงเป็นตาข่าย นี่ครับเราก็จะวางเป็นตาข่ายแบบนี้ครับ นี่ แล้วเราก็ยกบาตรไปตั้งกับ กองไฟ ก็คือแทน หม้อนึ่ง นี่ตั้งไว้นะครับ ไฟแดงพอสมควรอยู่ ไฟก็ให้ลุก พอสมควร นะครับ และต่อจากนั้นเราก็จะมาเตรียมซาวข้าวนะครับ โดยใช้ ขาบาตร แล้วเราก็จะมาเตรียมกระสอบที่เราได้เย็บไว้นะครับ มาลองไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ซาวข้าวนะครับ ซาวข้าวที่เราแช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนนี่แหละ ใส่ลงในนี้เลยครับ ใส่ลงไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเต็ม นี่คือขั้นตอนที่เพิ่งคิดค้นที่เพิ่งประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเองนะครับยังไม่เคยทำมาก่อน มื้อนี้ก็ฉันสองรูปนะครับแล้วก็มีสุนัขอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ หลังจากที่เรา ซาวข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเตรียม ยกนะครับ ยก ยกไปใส่ในบาตรนะครับบาตรที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปเลยครับผม แล้วก็ทำการปิดปากให้สนิท แล้วเราก็นำฝาบาตรมา ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ให้สนิทเลย ประมาณสัก สี่สิบนาทีแล้วกันนะ ค่อยมายกบาตรออกนะครับ ประมาณสี่สิบนาทีคาดว่า